ที่ตัดไม้ครับครับหอกก่อน
อุ้ย เฮ้ยผมเจอคนป่าคนเดียว เศษอย่างเงี้ยเศษ
ชัวร์ใช่ไหม
เฮ้ยมีสองคนว่ะ ที่มาลุยกับผม
นั่นไงกูว่าแล้วเชียว เดี๋ยวแป๊บนึงขอคราบหอกแป๊บนึง
ผมว่าสองคนไหวว่ะ
กลับมาแล้วกูกลับมาแล้ว
มีธนูคนหนึ่ง ผมอยู่ที่เอ้ยนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเอานะ เข้านะ เฮ้ยมันเห็นผมแล้วอุ้ยสามคนพี่ไปเถอะไปมา
หัวโดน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 
เหี้ย เยอะกว่าอีกเยอะที่ไหน
เฮ้ยไอ้เหี้ยธนูมันมีธนู อือ อือ อือตายหนึ่งตายหนึ่งกู
รอไม่ได้ ตาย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 เอง
ตายด้วยไอ้เหี้ยกูตายด้วย ไม่เห็นนายอ่ะ
อ่าพี่ต้องมาทางเอ็น
นายอยู่ ไหนพี่เห็นนายแล้วเห็นนายแล้ว
อยู่นี่มันนั่งอยู่เลยเดี๋ยวเราเข้าพร้อมกันเลยผมเห็นตัวเดียวแล้วตอนนี้
โอเค เข้าเข้าเลยวะลุย
ไอ้
หมัดรุ่นรุ่นนี่แหละหมัดรุ่นรุ่นนี่แหละอื้อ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 
ไอ้หนึ่งไอ้หนึ่ง
อื้อ อื้อ
พี่อยู่ไหน
อื้อ
เฮ้ย
ตายดิวะตายดิตายแล้ว ตายแล้วโอ้โห